จบปลดแมกกาซีน
ดึงและดูในรังเพลิง
ดึงและดูในรังเพลิงและไกลทิ้งหน้าแนว
เคลียร์ลั่นไกทิ้งหน้าแนว
เวลาดีมากเลยครับ สิบเอ็ดจุดสามสองครับ
สิบเอ็ดจุดสามสองนะครับ ตรวจเป้าด้วย ตรวจเป้าด้วยพี่โอมาตรวจเป้า นี่ผมเพิ่งว่าคนอื่นเมื่อกี้เลย ฟันเหยินเป็นพิเศษเลยเมื่อกี้กัดรับปากเกือบแหกหนึ่งซีนะครับ ตกลงอ่าตรวจเป้าตรวจเป้าพี่
ล้มล้มหมดอ่าล้มหมดอันโน้นเป้าไก่เอนะครับ
เป้าไกลสองเอ ตรวจเป้าตรวจเป้าพี่
ทำไมทำไมนัดแรกพลาด
ฮะ
อืม
ทำไมนัดแรกพลาด
นัดแรกเขาว่าศูนย์ศูนย์ไม่ได้ท่าเพราะต้องต้องขอโทษด้วย เนี่ยคือเสียงของอาจารย์เนี่ยดังแว่วอยู่ในหูตลอดเยี่ยมมากเลย ใจไวกว่าศูนย์ ดีมากดีมากมามาต่อไปตรวจเป้าต่อครับ สองเอไหมพี่ ก็คือ
ก้อนเดียวเอนี่
อ๋อตัดเส้นพอดีพี่
ตัดเส้นเป็น A ครับ A ครับ
ถ้าตัดเส้นได้เออ่า อันนี้สอง เอ ครับ
หนึ่งซี่
สอง เอ
ไว้ครับสวย
อันนี้ซ่อมไปแล้วสองเอ
หยอกครับพี่โดมหยอก
ได้ยินดี